โนเนมแจกบัตรเข้างานมอเตอร์โชว์ฟรีๆง่ายๆ เพียงกดไลค์และแชร์คลิปนี้บนหน้า Facebook ตัวเอง แคปส่งไลน์มาที่ @knowname ได้เลย เราจะทำการส่งบัตรไปให้ทางไลน์ได้เลยนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง No Name และคาบานาน่าฝากกดหน่อยนะครับฝากกดหน่อยนะครับกดหน่อยนะครับกดเลยครับพี่ยังไม่ได้กดเลยกดเลย
สวัสดีครับ เนมจากช่อง No Name นะครับ วันนี้ผมอยู่ใน BMW Series 4 นะครับ 420d Convertible นะครับ หรือรหัสของเขาเป็น F33 ถ้าคนเข้าใจง่ายๆนะครับ มันก็คือ BM Series 3 ที่เป็นคูเป้นะครับ เพราะเมื่อก่อนเนี่ย Series 4 เนี่ยจะยังไม่มี segment นี้นะครับ จะเป็น Series 3 ก็ อยู่ในช่วง segment ของ E90 ถ้าเป็นตัวเปิดประทุนจะได้เป็น E9 E93 นะครับ ถ้าจะเป็นคูเป้เป็น E92 แต่พอเป็น BM Series 3 นะครับ รหัสของเขาเป็น F30 นะครับ พอเป็น 2 ประตูจะเป็นรหัส F32 แต่ถ้าเป็น Convertible จะเป็น F33 แล้วก็ถ้าเป็นแวนจะเป็น F31 นะครับ ตัวรถ Series 4 มีมาด้วยกันตั้งแต่ประมาณเท่าที่ผมจำได้นะ ประมาณ 13 14 นะครับ ถึงประมาณปี 17 18 กัน 2 โมเดลนะ ก่อน Minor แล้วก็ Minor Change นะครับ ทั้งเบนซินและดีเซล เครื่องดีเซลตัวนี้นะครับ เป็นรถที่น่าสนใจเพราะเนื่องจากว่าเครื่องดีเซลของตัว F30 F32 33 เนี่ย ตัว Twin Power Turbo เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็ขับสนุกมากนะ โดยเฉพาะคันนี้นะครับเขาจูนมา step 1นะครับ แรงม้าเพิ่มขึ้นเยอะเลย ตามโรงงานของเขานะครับ เครื่องยนต์เป็น Twin Power Turbo นะครับ 4 สูบแถวเรียงให้แรงม้าประมาณ 184 แรงม้านะครับ แต่ตัวนี้เป็นการจูน stage 1นะครับทำให้ขับ สนุกขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็เครื่องดีเซลไม่กินน้ำมันสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมเปิดโหมดสปอร์ตนะ ครับ เดี๋ยวเราเหยียบให้ดูนะครับเนี่ย โอ้โห ผมบอกเลยว่า พอโหมดสปอร์ตปุ๊บนะครับ feeling การขับ คันนี้นะครับ มีการทำท่อมาใหม่ด้วย เวลาเหยียบเนี่ย ถ้าคนไม่เคยขับนะครับ อาจจะมีสะบัดเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากว่า torque มันจะเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับแล้วเนื่องด้วยเครื่องดีเซลด้วยนะครับโอ้ ขับสนุกเลยนะครับ คันนี้นะครับใครได้ไปเนี่ยผมบอกว่าที่คุ้มนะครับ คุ้มอย่างแรกได้ของแต่งนะครับ ตัวรถเป็นสีน้ำเงิน wrap เป็นสีดำด้าน คันนี้เป็น M Sport แท้จากโรงงานนะครับ M Sport เนี่ยก็จะได้เบรกนะครับ ได้ช่วงล่างนะ แล้วก็ได้พวงมาลัยนะครับ แล้วก็trim ข้างในก็จะสวยกว่านะครับ เป็นสีของ M Sport อยู่แล้วนะครับ พร้อมกับ trim สีน้ำเงิน ผมว่าสวยเลยนะครับ เครื่องเสียงเป็น Harman Kardon ด้วย ที่สำคัญคือตัวนี้มีชุดแต่ง Kevlar นะครับ ทั้งคันเลยนะครับ ลิ้นหน้าลิ้นหลังนะครับ สเกิร์ตข้างสปอยเลอร์ สวยเลยนะครับ คือคนที่ต้องการเอาซีรีส์ 4 ไปแต่งนะครับ ผมว่าคันนี้เหมาะมาก คันนี้เป็นรถปี 14 นะครับ จด 2015 พร้อมใช้นะครับ จูน stage 1มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่อมีเดินใหม่ตั้งแต่ตัวพักกลางไปถึงข้างหลังเลยนะครับ เสียงท่อหล่อเลย จูนแล้วขับเครื่องดีเซลนะครับเนี่ยเดี๋ยวลังให้ดูอีกที คือผมว่าขับได้ทุกวันนะ ผมไม่ดึงนะครับ ไม่กระโชกโฮกฮากเกินไปนะครับ ดูข้างนอกก็หล่อนะครับ ขับใช้ทุกวันได้และที่สำคัญประหยัดน้ำมันนะครับ รถปี 14 ไมล์100,000นะครับ 9,000 ราคา 1,890,000 บาทครับ ใครสนใจอยากแลกอยาก turn นะครับ หรือเอารถเก่ามา turn นะครับ โดยเฉพาะ BM หรือรถแปลกๆเนี่ย ทัก No Name มาได้เลยนะครับ แล้ว add ไลน์มาที่ @knowname นะครับ หรือ QR code ตามที่สแกนตามนี้ได้เลยนะครับ รับแลกรับ turn นะครับ หรืออยากจะให้เรารีวิวรถแปลกๆ รถขายอะไรก็ add ไลน์ตาม QR code ตามนี้ได้เลย ใครได้คันนี้ไปคุ้มนะครับ ภายใน Kevlar มาสวย ภายในภายนอกนี่คุ้มเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูครับว่าสเปคและรายละเอียดของรถเป็นยังไงบ้างครับ เปิดประทุนที่คลาสสิกและหล่อนะครับ และบอกเลยว่าราคาไม่ตกแบบที่ผมพูดต้นคลิปเลย ตัวรถเป็นปี 14.15 นะครับ ตัวรถเป็นรถสีน้ำเงินนะ wrap สีดำนะครับ หล่อๆนะครับดำด้าน ไฟนะครับ ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์จากโรงงานนะครับ เป็นไฟเหลี่ยมเรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆ คันนี้เป็น M Sport จากโรงงานนะครับ กันชนหน้าเป็นทรง M Sport ชุดแต่งคาร์บอนนะครับ จากโอลินโอลิซิ่งนะครับ ผมไม่แน่ใจสำนักแต่งเหมือนกัน แต่บอกว่าสวยนะ ใส่แล้วหล่อขึ้นเยอะนะครับ เสียงเครื่องนิ่งปกติเลยนะ มาดูล้อดีกว่า ตัวนี้เป็นล้อ BBS ขอบ 20 นะครับ ล้อไม่แท้นะ ส่วนเบรกนะครับ เป็นเบรกเดิม แล้วก็ทำสีเป็นล้อสี M แต่ท่อนะครับเขามีเดิน downpipe นะครับ ไส้กรอง BMC นะครับ แล้วก็จูน stage 1จาก Project One เรียบร้อย เดี๋ยวดูเครื่องยนต์กันนะครับครับ เป็น Twin Power Turbo นะครับ 4 สูบแถวเรียงนะครับ ดีเซลเทอร์โบ 184 แรงม้านะครับ เพียงพอกับ body ประมาณเท่านี้อยู่แล้ว รถเป็นสีน้ำเงินอย่างนี้เดิมอยู่แล้วนะครับ รถเดิมๆเลย มีเปลี่ยนกรองมานะครับ สวยๆ ข้างบนปกตินะครับ จริงๆ สีเดิมผมว่าก็สวยแล้วนะ สีน้ำเงินนะครับ ใครไม่ชอบสีดำสามารถเอาออกได้นะครับ wrap มาอย่างดีด้วยกระจกข้างนะครับ ใส่ของ Carbon M Performance มานะครับ ชุดแต่งถือว่าโอเคเลย นะครับมาดูข้างหลังกันนะครับ Series 4เนี่ยผมเป็นคนชอบทรงนี้อยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะ M4 ตัว Convert นะ อันนี้มีชุด Kevlar แท้ทั้งคันมาอยู่แล้วนะครับ หล่อคุณดูกันชนหลังนะครับ พร้อมท่อคู่ หล่อมากๆอยู่แล้ว คันนี้ wrap สีนะครับจาก Wingman เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับ ท่อเขาเดินใหม่นะครับลืมบอก ข้างหลังนะครับ ถ้าก่อนที่จะปิดหลังคานะ จะมีแผ่นตรงนี้ออกมานะครับ เก็บของได้เยอะระดับหนึ่งนะครับ อุปกรณ์พวกนี้ยังอยู่นะครับ ถ้าจะเปิดเราก็เอาตรงนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าจะปิดหลังคา รถเดิมๆนะครับ ไม่ได้มีอะไร นะครับ รถสวยๆเลย พร้อมใช้ นะครับ เครื่องดีเซลเนี่ย ผมว่า ประหยัดแล้วก็ เปิดประทุนนี่หล่ออยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดประทุนแล้วดูข้างในกัน ภายในของตัว Series 4 นะครับ ตัว Convertible นะ จริงๆผมว่า พอเปิดประทุนแล้วหล่อหล่อขึ้นเยอะเลยนะครับ ที่นั่งข้างหลังของ Convert นะ ตัว F33 นะครับ ผมว่า นั่งได้นะ นั่งสบายด้วย หนังดีนะครับ ก็ มี ISOFIX ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือสามารถจริงๆให้เด็กนั่งได้เลยนะครับ แผงประตูเป็นตัวรถเป็นสีน้ำเงินนะครับ แผงน้ำเงินอยู่แล้ว ผมว่าโดยรวมถือว่าสวยมากนะ คือรถคันนี้มันแต่งครบหมดแล้วนะครับ สตาร์ทรถกันกลางแดดๆแบบนี้นะครับ กุญแจนะ สตาร์ทนะครับ ที่สตาร์ทอยู่ฝั่งนี้นะ สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ รถไมล์109,000นะครับ ถือว่าไมล์น้อยนะ รถเครื่องดีเซลเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ พอตัว M Sport พวงมาลัยจะเป็นตัวพวงมาลัย M นะครับ จับกระชับ มากๆเลยนะครับ เสียดายอย่างเดียวเนี่ยพวงมาลัยนะครับ มันไม่ปรับไฟฟ้านะครับ เสียดายมาก โดยรวมทั้งหมดนะ ผมว่าถือว่าเป็นรถที่น่าขับมากๆนะครับ พอเปิดหลังคาเนี่ยร้อนมาก อันนี้คือเขาติดกล้องมองหน้าอย่างดีมานะครับ ของแต่งเนาะนี่ก็เปลี่ยนเป็น Kevlar มานะครับ ที่เหนียวๆเนี่ยทุกอย่างเปลี่ยนเป็น Kevlar มา Kevlar กับสีน้ำเงินนี่ถือว่าสวยนะครับ มี cruise control ฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้มีสั่งงานด้วยเสียงนะครับ ตัวนี้เป็น cruise control ตัวนี้เป็น iDrive ตัวท็อปสุดเลยนะครับ เนี่ยเป็นโหมดต่างๆมาดูตรงนี้แล้วกัน ดู media ตรงนี้นะครับ ขึ้น media ทำอะไรได้บ้าง มี Music Collection External Device นะครับ มีครบทุกอย่างเลยนะ ก็ตัวนี้นะครับ ก็เขาติด Kevlar มาแล้วนะครับ อันนี้เป็น Auto Start Stop นะครับ เปิดปิดได้นะครับ นี้เป็นแอร์เนาะ ตัวนี้จะเป็นที่วางแก้วนะครับ พวกของตกแต่งโดยรวมถือว่าสวยนะครับ เป็น Kevlar ทั้งหมด รถคันนี้จะปรับโหมดได้ 4 โหมดนะครับ Eco Pro นะครับ Comfort นะครับ Sport ก็ Sport Plus เครื่องดีเซลตัวนี้เป็นเครื่องที่ประหยัดมากอยู่แล้วนะครับ คือดังนั้น โอ้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนี่ เดี๋ยวกดให้ดูนะ คือจะบอกว่าใช้รถสปอร์ตและประหยัดมีจริงนะครับ ครับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน อันนี้เขาขับไว้ 8.6 นะครับ เนื่องจากว่าคันนี้อาจจะมีจูนนะครับ แต่ถ้าขับยาวๆเนี่ยประหยัดนะครับ ผมว่า 10 กิโลเมตรต่อลิตรทำได้นะครับ อันนี้ iDrive นะ โอเค มีนาวิโรงงานนะครับ อันนี้มันเป็นรถศูนย์อยู่แล้วเนาะนะครับ เนี่ยเกะทุกอย่างอุปกรณ์นะครับ พวกอุปกรณ์ book service อยู่ในนี้หมดนะครับ เบาะสวยๆเลยนะครับ ปิดหลังคานะครับ เราเปิดให้ดูแล้วนะ เราปิดหลังคา เราปิดให้ดูนะครับ นี่นะครับ ผมก็กดค้างไว้นะ กดปุ่มลงไว้นะครับ ซึ่งปิดหลังคาเร็วมาก คุณมี convertible คุณต้องเปิดปิดหลังคาบ้างนะครับ ไม่งั้นมันจะยิ่งพังนะ สะดวกมากนะครับ แค่คุณกดปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะครับ เราจะต้องทำจนมันเสียงดังตึงนะครับ เนี่ยเรียบร้อยหมดแล้ว โอเคครับ ได้เห็นสเปครายละเอียดของ BMW Series 4 นะครับ 420d Convertible ปี 15 นะครับ รถเป็นปี 14.15 นะครับ ไมล์ 109,000 นะครับ รถคันนี้จูนแต่งพร้อมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าชอบสีดำใช้สีเดิมต่อไปได้เลย ถ้าไม่ชอบนะครับ เอาสติกเกอร์ wrap ออกสียังสวยอยู่นะครับ บอกเลยว่าคันนี้ใครได้ไปคุ้มหล่อนะครับ หล่อประหยัดแต่งพร้อมมาแล้วไม่ต้องมาแต่งใหม่แล้วนะครับ 1,890,000 บาทครับ ใครสนใจครับ add ไลน์มาที่ QR code ตามนี้ได้เลยนะครับ หรือ @knowname นะครับ หรือโทรตามเบอร์ที่ขึ้นตามเบอร์นี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง No Name นะครับ แล้วก็รอทาง Garage by No Name นะครับ ใครมีรถที่ต้องการให้เรา service นะครับ โดยเฉพาะรถ BM และรถแปลกๆเนี่ยที่ซื้อกับเราเนี่ย ก็ add ไลน์ตาม QR code ตามนี้มาได้เลยนะครับ ฝากทั้งช่อง TikTok ต้อง No Name ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย